สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาเตรียมชมละครชุดใหม่ช่อง 7 HD กับเคมีพระนางต่างวัยคู่ใหม่กันค่ะ เปิดโผรับพายุฤดูร้อน แด๊ดดี้ เอสกันตพงศ์บู๊เดือดปะทะดราม่ากับนางเอกเจ้าน้ำตาปูเป้เกศรินทร์ รวมด้วยบอสชนะกัน และก็มิ้นท์พรทิวาในละครเรื่องเพลิงไพรค่ะ ผลิตโดยค่ายมีเดียสตูดิโอค่ะ สถานีต่อไปมุ่งหน้าอีสานบ้านเฮาและสถานที่ลึกลับ แอดเกรียน Ch7HDramaSociety ค่ะ เรียกได้ว่าเปิดโผกับพระนางใหม่เคมีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ เรื่องนี้จะออกแนวบู๊แอคชั่นดราม่าค่ะ ซึ่งก็จะเหมาะกับหนุ่มเอสกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างคุณเอสกันตพงศ์ค่ะ หลังจากที่ละครเรื่องแม่เบี้ยลาจอไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ มาปีนี้นะคะเราก็จะได้เห็นเอสมาในแนวบู๊ดุเดือดกัน แล้วก็เข้าไปอีกครั้งนะคะ ร่วมกับสาวน้อยตาสวยปูเป้เกศรินทร์ค่ะ ที่เราจะได้ชมสาวน้อยปูเป้เข้าป่ากันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราชมกันไปแล้วในละครเรื่องร้อยป่าเมื่อต้นปี 2563 แฟนๆละครของสาวน้อยปูเป้ก็รอติดตามชมผลงานของเธอกันได้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่ประกบคู่กันระหว่างบอสชนะกันแล้วก็มิ้นท์พรทิวาค่ะสำหรับหนุ่มบอสนะคะ ตอนนี้ก็มีละครที่อยู่ระหว่างการออกอากาศอยู่ก็คือละครเรื่องเสาห้าค่ะ ส่วนมิ้นท์นะคะ ละครที่จบไปล่าสุดค่ะ ก็เป็นละครแนวแอคชั่นเหมือนกันก็คือละครเรื่องปล้นลอยฟ้านั่นเองค่ะ ยังไงก็รอภาพ fitting กันอีกทีแล้วกันค่ะ และนี่ก็ถือว่าเปิดโผละครล่าสุดนะคะ จากช่อง 7 HD นะคะ เมื่อค่ำวานนี้ ยังไงแฟนๆละครก็รอติดตามชมกันได้นะคะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ